ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่า ให้ปักดำเดือนสี่ รวงข้าวจะยาวเท่าแขน นั่นก็มีความหมายว่า การทำบุญในทางพระพุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งปฏิบัติจนเป็นกิจกรรม คือการทำบุญเทศมหาชาติ จะมีตลอดทั้งวันทั้งคืน และจะนิยมในเดือนสี่ โบราณจะเป็นอย่างนั้นก็คือ จะฟังเทศมหาชาติในเดือนสี่ ซึ่งเป็นลักษณะของการฟังเทศ ที่มีทั้งหมดทั้ง 13 กัน ตั้งแต่การที่ 1 จนถึงการที่ 13 ท่านกล่าวไว้ในมาลายสูตรว่า ถ้าใครฟังคาถาพันทั้งเนื้อหาสาระของเวสสันดรชาดก และบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้ทองอย่างละพัน ตลอดทั้งวันรวดเดียวจบ ถือว่า จะได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า ตายไปชาติหน้าจะได้พบพระศรีอริยเมตไตร เมื่อถึงคราวมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลนั่นเอง และคำว่าให้ปักดำเดือนสี่ ก็คือการทำบุญเทศมหาชาติ และรวงข้าวจะยาวเท่าแขน นั่นก็หมายถึงว่าจะได้พบพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตกาลนั่นเองอาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร